เออเดี๋ยวนะฉันจะถ่ายไว้ว่าเธอจีบผู้ชาย นี่แน่เป็นหลักฐานไว้เลยว่าเธอจีบผู้ชาย เออใจเย็นใจเย็น จะบอกว่าพี่นิวนะคะก็เฝ้ามองดูนะว่าเกม Roblox เนี่ยจะหยุดเอาตัวละครใหม่ๆเข้ามาเมื่อไหร่ แต่รู้สึกว่าไม่หยุดเลยทีเดียวนะทุกคนนะ เพราะว่าตอนนี้นะเกม Roblox ก็แบบว่าโอ้โห เอาตัวละครใหม่ๆเข้ามาตลอดตลอดเลยอะวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครตัวนี้กันเน่ Mini Chibi นะคะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ Robux สำหรับพี่นิวคือแบบว่าแพงเลยแหละ แต่ว่ามันเป็นตัวละครที่แบบน่ารักมากอะสมกับชื่อ chibi มากเลยทุกคน งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาใช้ตัวละคร chibi ตัวนี้กันนะคะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ Robux ซึ่งถือว่าแพงนะแต่ว่าก็ยอมซื้อเพื่อการรีวิว ตอนนี้เราก็ทำการซื้อเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาใกล้ๆนะทุกคนนะ จะเห็นว่าหน้าตาตัวละคร Mini Chibi เนี่ยมันเป็นหน้าตาที่แบบโอ้โหน่ารักแล้วก็ cute มากๆเลย ก็เหมือนเช่นเคยนะคะเดี๋ยวเราไปจับแต่งตัวกัน แต่ว่าก่อนที่จะนำตัวละคร Mini Chibi ไปแต่งตัวเนี่ยเดี๋ยวขอแนะนำตัวละครนี้ก่อนนะคะนี่มันคือผีดิบนะคะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวมันดูสยองมากเลยอ่ะ มันมาเป็นแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห ถ้าเกิดใครอยากแต่งตัวเป็นผีดิบหรือว่าซอมบี้นะ แนะนำตัวละครนี้เลย หกสิบ Robux เท่านั้น ตอนนี้เราก็ทำการเปลี่ยนตัวละครเป็น Mini Chibi เรียบร้อยแล้ว จะเห็นว่ารูปร่างมันน่ารักมากเลยอ่ะ แบบแทบไม่ต้องปรับเปลี่ยนรูปร่างอะไรเลย มาแต่งตัวกันดีกว่านะ ดูซิว่า Mini Chibi เนี่ยเหมาะกับเสื้อผ้าแบบไหน เดี๋ยวลองใส่เป็นชุดนักเรียนเข้าไปนะคะ นี่ชุดนักเรียน เฮ้ยพอใส่เป็นชุดนักเรียนเข้าไป เออ มันก็เหมาะอยู่นะ ต่อมาลองมาใส่กระโปรงกันดีกว่านะกระโปรงนะ พอใส่กระโปรงเข้าไปเนี่ย ดูมันตัวตันๆยังไงก็ไม่รู้ว่า คือตอนนี้นะพี่นิวแต่งไปแต่งมาก็ได้ประมาณนี้นะคะ นี่มาดูกัน ต่อไปเดี๋ยวเรามาใส่ผมกันดีกว่า ลองผมสีดำก่อนกันแล้วกันนะคะ อุ๊ย โอ้โห เดี๋ยวนะ กลายเป็นตัวละครที่แบบว่าน่ารักปนสวยทุกคนนะ เออนะ มันก็ดูน่ารักดีนะว่าไปนะ หรือว่าจะเป็นผมทรงนี้ โอ้โห จะบอกว่าทรงนี้คือแบบเออน่ารักกันทุกคนนะ หรือว่าจะเป็นผมสีฟ้านี้ดีทุกคน โอ้โห สีฟ้านี้ก็น่ารัก แต่พี่นิวว่าสีมันตัดกับสีรองเท้าไปหน่อยนะ แต่มันก็น่ารักดีอะเอาแหละงั้นเราเอาเป็นผมทรงนี้ก็แล้วกันนะทุกคนนะ นี่เป็นผมมัดสูงแบบนี้ แล้วก็มีปอยออกมาด้านหน้านิดนึงแบบนี้นะคะ แล้วก็ดูหน้าตานะ หน้าตาคือแบบน่ารักมากทุกคน น่ารักจริง เดี๋ยวเราลองมาปรับโครงสร้างกันดูนะ ว่าถ้าเกิดเราปรับโครงสร้างเนี่ยเอ่อตัวละครเนี้ยมันจะน่ารักขึ้นไหม ก็คือสามารถปรับให้เตี้ยได้สูงได้แบบนี้ อันนี้พี่นิวก็ปรับให้มันดูเตี้ยๆนะ อันนี้คือปรับให้ตัวเตี้ยสุดเลยนะคะนี่กลายเป็นแบบตัวเตี้ยไปเลยทุกคนแบบนี้ ปรับให้ผอมได้อ้วนได้นะแล้วแต่เรานะทุกคนนะแบบนี้ เอาแหละพี่นิวก็ปรับประมาณนี้นะทุกคนนะ มันก็จะได้เป็นประมาณนี้ บอกเลยว่าพอเอาตัวละครนี้มาแต่งตัวเนี่ยคือแบบว่าน่ารักนะ น่ารักไม่แพ้ตัวละครอื่นเลย เอาแหละเดี๋ยวเราลองเอาตัวละครนี้เข้าไปเล่นตามแมปนะคะดูซิว่ามันจะน่ารักขนาดไหน บอกเลยว่า Mini Chibi สมชื่อไปดูกันเลย ว้าวเข้ามาแล้วมาดูกันนะนี่ตอนนี้เราอยู่ใน map ที่ชื่อว่าโรงเรียนมัธยมเบไซนะคะเป็น map โรงเรียน map ใหม่ในเกม Roblox ตอนนี้เรามีสถานะเป็นนักเรียนเนี่ยนี่เขียนข้างบนว่านักเรียนแบบนี้บอกเลยนะคะว่าน่ารักมากน่ารักสุดๆเลยพอเอาตัวละครนี้เข้ามาเล่นใน map นะพอเรามาถึงเนี่ยเราก็เจอโรงอาหารเลยพอเราเข้ามาในโรงอาหารโอ้โหจะบอกว่าเดี๋ยวนะสามารถหยิบได้นะนี่จะบอกว่าถาดอาหารนี่คือจะใหญ่เท่าตัวเราแล้วนะคะเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะมีนมมีอะไรมีสเต็กหรอมีผักแล้วก็อะไรอ่ะมองไม่ออกเดี๋ยวขอไปนั่งกินหน่อยดิโอ้โหเดี๋ยวนะวางได้ปะเนี่ยอ๋อสามารถวางได้โอเคนี่ไง <laughs> แล้วกินยังไงอ่ะจะกดกินอ่ะอ๋อกดกินตรงนี้นี่ทุกคนนี่อ่าอ่ะกินหรือยังเนี่ยฮะเดี๋ยวนะอ่ะกินอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เหรอกินแบบนี้มันเหมือนแมวนะอ๋ออันนี้คืออะไรอ๋อเอาส้อมออกมาเอาเดี๋ยวเราต้องวางถาดก่อนเราต้องวางถาดก่อนนี่ทุกคนนะมันได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยจะบอกว่ามีตู้ล็อกเกอร์ด้วยทุกคนนี่ไงเราสามารถมาเอาตู้ล็อกเกอร์ตรงนี้ได้นะแต่ว่าทำไมตู้ล็อกเกอร์เพื่อเรามันดูสวยจังอะหรือว่าเราสามารถแต่งตู้ล็อกเกอร์ได้โดยการมากดคำว่าล็อกเกอร์ตรงนี้หรือเปล่าฟึบเราสามารถเลือกธีมของตู้ล็อกเกอร์ได้แต่ว่ามันจะมีแบบเสียตังค์กับแบบฟรีนะทุกคนนะลายดอกไม้ลายดอกไม้สวยนี่เอาลายดอกไม้เลยโหแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบ royal นะคะเสียตังค์ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบห้า Robux เป็นแบบ วี ไอ พี ซึ่งเราจะไม่เสียตังค์หรอกนะแล้วก็ได้เปลี่ยนสีตู้ล็อกเกอร์เราแล้วลองเปิดสิโอ้โหข้างในคือแบบว่าชมพูแป๊ดนะทุกคนอะไรเนี่ยรถบัสจะออกจากโรงเรียนในอีกสามสิบวินาทีอ้าวเดี๋ยวกลับบ้านก่อนกลับบ้านแล้วกลับบ้านนะรถบัสไปขึ้นรถบัสกันนี่ไงรถบัสจอดอยู่หน้าโรงเรียนตรงนี้เราต้องรีบวิ่งไปรอก่อนจะกลับบ้านเดี๋ยวจะได้เดินกลับบ้านซะก่อนหมดเวลายังเออไปด้วยไปด้วยจ้าไปด้วยนั่งไหนอะนั่งนั่งนี่ก็ได้อะนั่งนี่อ่านั่งนั่งแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอนั่งก่อนขอนั่งก่อนเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวรอด้วย อ๋อตอนแรกนึกว่ารถบัสจะไปส่งบ้านไม่ใช่รถบัสมาส่งที่หน้าโรงเรียนเอาโถ แค่นั้นเดินก็ได้มั้งไม่ต้องนั่งรถมาก็ได้อะแล้วทุกคนก็มาโรงเรียนกันนะโอ้โหทุกคนมาโรงเรียนเต็มเลยอะวันนี้เป็นงานพรอมฮะอ๋องานพรอมคืองานเลี้ยงเองนะคะทุกคนเป็นงานเลี้ยงของนักเรียนอ๋อนี่ไงไปเรียนวิชาประวัติโอเคเดี๋ยวนะ <laughs> แล้วก็มัวแต่มาเดินชมโรงเรียนอยู่นั่นแหละอ๋อเขาไปเรียนวิชาประวัติกันนี่ไงมาแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปนั่งนะที่นั่งอ่ะเรานั่งหน้าห้องเลยแล้วกันนี่พอสาวมินิ chibi เอ้ยหมาหมาใครหมาหมาใครมาขึ้นหัวเราแล้ว <laughs> นี่เธอเธอดูแลหมาเธอด้วยจ้าหมาเธอมาขึ้นหัวเราแล้วเอาเธอตอนนี้หมาเธอเนี่ยมานั่งทับหน้าเราแล้วเอาต่อไปเป็นวิชาวิทยาศาสตร์ไปค่ะนักเรียนค่ะตอนนี้เราก็วิ่งตามเพื่อนเราไปนะวิชาวิทยาศาสตร์นู่นไงห้องวิทยาศาสตร์อยู่นู่นตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองของวันจันทร์นะคะนั่งไหนอะนั่งกับใครได้เราไม่อยากนั่งกับหมาเธอและหมาเธอขึ้นหัวเราตอนนี้เป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะแล้วทุกคนดูบนกระดานนะนั่นคือสูตรเคมีวิทยาศาสตร์ อะไรอะเรียนไม่รู้เรื่องหมดค่าบางทีดิรอนานแล้วเนี่ยเอ้ยอะไรมีคอมด้วยเหรออย่าบอกนะว่าเปิดคอมได้อย่างเดียวแต่ว่าไม่สามารถเล่นคอมได้เออดูสิไม่สามารถเล่นคอมได้อ๋อนี่ไงเล่นได้เล่นได้นี่ไงเดี๋ยวนะนี่กำลังทำอะไรเนี่ยกำลังพิมพ์เหรอ <laughs> เฮ้ยเราสามารถหยิบตรงนี้มาได้เนี่ยทุกคนเนี่ยหยิบแก้วนี้มาได้นะคะเอาหมดคาบแล้วไป เย้ต่อไปไปโรงอาหารกันดีกว่าหิวข้าวแล้วนี่เลยโรงอาหารอยู่นี่เราจำได้เพราะว่าเราเคยมานั่งกินข้าวแล้วมาเลยอ่ะก็เป็นเมนูเดิมมาทุกคนนะไม่มีเมนูใหม่ๆบ้างหรอเป็นเมนูเดิมเลยอะมาตรงนี้ดีกว่ามีน้ำให้เรากดอ่ะกดน้ำกินดีกว่ามาถึงก็อะไรเนี่ยโค้กกันเหรออ่ะเป็นโค้กกันทุกคนนะอือหือสาว Mini Chibi กินโค้กอืมจ้ะส่วนนี้เป็นตู้กดขนมไหนดูซิ ขนมอะไรอ่ะ จะบอกว่ามันเหมือนขนมเลนะแต่ว่ามันเป็นยี่ห้อ อาร์ โอ นะคะ <laughs> เป็นยี่ห้อแบบว่าเกม Roblox ผลิตเองรู้สึกว่าเวลาสี่โมงครึ่งเนี่ยจะเป็นเวลาเตรียมงาน prom นะทุกคนนะตื่นเต้นมากเลยอ่ะคืออยากรู้ว่าเตรียมงาน prom นี่คือเขาเตรียมกันยังไงอ่ะเฮ้ยงาน prom งาน prom อยู่ไหนงาน prom อยากรู้มากว่างาน prom จัดที่ไหนโอเค เราก็เข้ามาในนี้เลยโอ้จัดที่นี่เหรอและที่นี่คือสถานที่จัดงาน prom โอ้โห งาน prom เป็นแบบนี้เหรอเนี่ยสุดยอดการจัดงาน prom เนี่ยมันก็จะมีแบบว่าประกาศนะคะว่าใครเนี่ยจะได้เป็นราชินีงาน prom แล้วก็ราชางาน prom นะคะอยู่ที่ว่าใครจะได้รับเลือกนั่นเองเฮ้ยเราจะได้เป็นราชินีงาน prom หรือเปล่าอ่ะตื่นเต้นน่ะว่าตอนนี้มีดีเจมาเปิดแผ่นเนี่ยดีเจบอกว่าเต้นได้วู้ฮู้นี่ไงมันมีแบบว่าให้เราแบบว่าเต้นด้วยนะเต้นยังไงอ่านี่ไงเต้นอ่าอะไรเนี่ยอันนี้คือท่าเต้นไหมขัดฟัน <laughs> เต้นไปเลยโอ้โหท่านี้มันมากท่านี้มันมากเป็นท่าดีดกีตาร์ว้าวว้าวว้าวว่าแต่ทำไมไม่มีใครเต้นเลยอ่ะอ๋อเขากำลังแต่งตัวงาน prom กันอยู่เดี๋ยวเราว่าเราเลิกเต้นก่อนนะเห็นไหมว่าเพื่อนเราเนี่ยแต่งตัวเป็นแบบว่าราชินีงาน prom กันเต็มเลยอ่ะมันมีกระโปรงให้เราใส่แบบฟรีๆเลยทุกคนเราแต่งแค่นี้ก็พอแล้วแหละเนี่ยใส่แค่กระโปรงเข้าไปก็พอนะทุกคนนะเพราะว่าเราเป็นตัวเล็กไงแต่งอะไรมากไม่ได้เลยตอนนี้ดูแต่ละคนนี่คือแบบว่าแต่งตัวสวยๆทั้งนั้นเลย อ๋อนี่ไงมีการโหวตตรงนี้นี่เราสามารถมาเลือกได้นะคะว่าเราจะโหวตให้ใครเป็นราชินีงานพรอมเราสามารถโหวตให้ตัวเองได้ไหมดูดิอ่ะนี่โหวตให้ตัวเอง <laughs> ไม่ค่อยจะชั่วร้ายเท่าไหร่เลยอ่ะโอ้โหดูสามสาวตรงนี้ดินี่เธอเป็นแก๊งเดียวกันปะเนี่ยจะบอกว่าแต่งตัวสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะเรายกตำแหน่งราชินีงานพรอมให้กับพวกเธอไปเลยก็ได้นะดูดิแต่งสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะในมือของฉันนั้นมีดอกไม้แต่ฉันไม่รู้จะเอาไปให้ใคร เราแบบว่าลองไปให้ดอกไม้กับผู้ชายคนนั้นดีกว่าเป็นผู้ชายคนเดียวในโรงเรียนด้วยมั้งเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราแบบว่านี่ไม่รู้ว่ามันยื่นให้ได้ไหมนี่ไงสามารถให้ได้ให้ดอกไม้ฟึบเหมือนใน brookhaven เลยคล้ายๆกันเฮ้ยรับไปแล้วทุกคนเขาเอาดอกไม้ไปจากเราแล้วแต่ว่าทำไมเขาไม่ถือดอกไม้ออกมาล่ะอ่านี่ไงเขาถือดอกไม้แล้วว้าวเออเดี๋ยวนะฉันจะถ่ายไว้ว่าเธอจีบผู้ชายนี่แน่เป็นหลักฐานไว้เลยว่าเธอจีบผู้ชายเออใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวนะ ราชินีในงาน prom ของคุณก็คือไม่ใช่เราทุกคนเดี๋ยวไปดูดิว่าใครเป็นราชินีหรือใครเป็นราชาอ้าวจะบอกว่าผู้ชายที่เราให้ดอกไม้นะคะเป็นราชานะในงาน prom แล้วคนนี้คือราชินีในงาน prom โอเคประกาศเรียบร้อยแล้ว ไม่นะ ผู้ชายที่ฉันให้ดอกไม้เป็นราชาในงาน prom เหรอเนี่ย จะบอกว่าราชินีงาน prom ก็สวยอยู่นะ เหมาะสมกัน และแล้วเราก็ได้ราชางาน prom แล้วก็ราชินีงาน prom เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้ตอนนี้ง่วงแล้วอะกลับบ้านไปนอนได้ยัง แล้วตอนนี้นะคะเราก็เอาตัวละคร Mini Chibi นะเข้ามาใน Brookhaven นี่ก็ให้ดูกันถึงความน่ารักนะคะจะบอกว่าเป็นตัวละครที่แบบว่าน่ารักจริงๆนะทุกคนนะ แต่ว่าราคาก็แอบแพงไปหน่อยนะ ครั้งหน้าจะมารีวิวตัวละครตัวไหนที่น่ารักหรือว่าสวยๆ ในเกม Roblox อีกก็ติดตามมาดูด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บโหจะบอกว่าสาว Mini Chibi เรานี่คือเหมาะกับตุ๊กตามากเลยนะ พอมาถือตุ๊กตาแบบนี้คือแบบว่าเหมาะมาก <laughs> ดูดีน่ารักมากเลยทุกคนโอ้โหเป็นตัวละครที่แบบว่าน่ารัก cute สุดๆไปเลย